และที่กำลังว่ายน้ำอยู่นี้นะคะ น่าจะเป็นแอฟริกันเพนกวินค่ะ เหมือนเพนกวินทั่วๆไปนะคะ พบกระจายพันธุ์ในหลายพื้นที่ของออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และบางส่วนในชิลีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาจมูกยาวนะคะ หรือชื่อรู้กันในชื่อปลาเบลิก้าค่ะ แดดดีมากเลยค่ะ ราคาตั๋วนะคะก็คนละ 17 ดอลลาร์ค่ะ แต่ว่าเรามีบัตรผ่านจากห้องสมุดก็จะลด 50% จ่ายแค่ 17 ดอลลาร์นะคะ
Okay. Thank you.
This one. เมื่อเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ เราก็จะเจอนกเพนกวินค่ะ ซึ่งในนี้จะมีอยู่ 3 สายพันธุ์นะคะ คือ African Penguin Little Blue Penguin และ Southern Rockhopper Penguin ค่ะ และที่กำลังว่ายน้ำอยู่นี้นะคะ น่าจะเป็น African Penguin ค่ะ จะบอกรายละเอียดคร่าวๆของนกเพนกวินให้ฟังนะคะ เริ่มจาก African Penguin ค่ะ ก็ African Penguin เนี่ยนะคะ ก็จะมีลำตัวยาวประมาณ 68-70 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนักก็ประมาณ 2-5 กิโลกรัมค่ะ ตัวผู้มีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียนะคะ มีจะงอยปากที่แหลมกว่าเพนกวินฮัมโบ น้าหมีกดใหม่นะ จะเป็นเสียงตัวนี้ Little Blue.
That penguin, he looks really weird.
<laughs> Yeah.
That one too.
Yeah.
Funniest looking penguin I ever saw.
ออกมาก็เป็น Little Blue Penguin นะคะ หรือว่าเพนกวินน้อยนะคะ จัดเป็นเพนกวินชนิดที่มีขนาดเล็กที่สุดเลยค่ะ ในบรรดาเพนกวินทั้งหมดนะคะ มีความสูงประมาณ 33 เซนติเมตร จนถึงประมาณ 43 เซนติเมตร น้ำหนักก็เพียง 1.5 กิโลกรัมเท่านั้นค่ะเพนกวินน้อยนี้นะคะ จะมีขนที่หลังอะค่ะ เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ มีจะงอยปากสั้นสีดำและเป็นเพนกวินเพียงชนิดเดียวนะคะ ที่เดินแล้วหัวจะทิ่มลงไปข้างหน้าค่ะ ไม่ตั้งตรงเหมือนเพนกวินทั่วๆไปนะคะ พบกระจายพันธุ์ในหลายพื้นที่ของออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และบางส่วนในชิลีค่ะ ต่อมาจะเป็น Southern Rockhopper ค่ะ จะเกิดอยู่ใน มหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและมหาสมุทรอินเดีย ตลอดจนบริเวณชายฝั่งตอนใต้ของอเมริกาใต้นะคะ แล้วก็ความยาว 55 เซนติเมตร หนัก 2.2 กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ เราก็ไปดูส่วนอื่นๆกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาจมูกยาวนะคะ หรือชื่อรู้กันในชื่อปลาเบลิก้าค่ะ เขาก็จะมีลำตัวสีน้ำตาลมะกอกถึงเขียวนะคะ มีรูปร่างเหมือนตอร์ปิโดที่หุ้มด้วยเกราะค่ะ ของเขาก็จะยาวเกือบ3เท่าของหัวเลยนะคะเนี่ย ปลาจมูกยาวนี้นะคะ ก็สามารถอาศัยได้ในที่ที่มีออกซิเจนต่ำได้ค่ะ เพราะว่าเขามีจมูกที่ยาว สามารถพบได้ตามชายฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกากลางนะคะ และอยู่ไกลออกไปทางตะวันตกของสหรัฐอเมริกาค่ะ เช่น แคนซัส เท็กซัส ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างกระจกขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นปลาได้หลายสายพันธุ์เลยค่ะ
ว้าว That the ปลาปักกระเป้าเพื่อนๆ
ตรงนี้ก็จะเป็นม้าน้ำนะคะ ซึ่งมีสีสันสวยงามแปลกตา ซึ่งน้ำหมีไม่เคยเห็นมาก่อน จะเคยเห็นแต่ที่เป็นสีดำแล้วก็เป็นสีส้มนะคะ
ป้าป้าที่
Amazing. I never saw those before.
ตรงนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกของปลาวาฬแอตแลนติกเหนือนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ รอชมคลิปต่อไปว่าน้าหมีจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ